สวัสดีครับผมวันนี้พบกับ Penguin Mobile อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับผมเป็นรองเท้า ลดราคาพิเศษนะครับ นั่นก็คือ ADIDAS Superstar Slip-on Women Size นะครับ นี่ เดี๋ยวเราให้ดูก่อนเลย หน้าตารองเท้าจะเป็นอย่างนี้ ทางร้านเราจัดจำหน่ายนะครับ เป็นไซส์ แปด ยู เค หรือว่า เก้าจุดห้า ยู เอส นะครับผม เป็นไซส์ Women นะครับ อันนี้ของใหม่มือหนึ่งนะครับ ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่นี่ยังมีป้ายห้อยอยู่เลยครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว Pre-order จากเกาหลีนะครับผม มันจะมีป้ายเกาหลีอยู่ นี่ ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ ของใหม่มือหนึ่งด้วย ยังไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับพื้นยังสวยอยู่เลย เป็นทรงซูเปอร์สตาร์นะครับ ตรงบริเวณ outsole เนี่ยจะเป็นของ ADIDAS Superstar ส่วนตรง upper เนี่ยวัสดุจะเป็นผ้าแล้วก็จะมี pull strap อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีด้านหลัง นี่เรียบง่ายใส่ง่ายสวยมากเลยครับนี่แล้วตรงนี้ก็จะมีตัว X นี่นะครับ คาดเอาไว้รัดนะครับ ให้มันกระชับมากขึ้นกว่าเดิม และตรงนี้ก็จะมีเขียนว่าโลโก้ ADIDAS นะครับ ตรงนี้นี่มาดู insole นะครับ insole จะเป็นสีขาว insole สีขาว แล้วก็มีพิมพ์ลาย ADIDAS Original สีดำนะครับ ข้างในนี้นี่ของใหม่บอกว่าใหม่จริงๆครับย้ำอีกทีนะครับว่าตอนนี้ทางร้านของเรามีจะเป็นไซส์ แปด ยู เค นะครับ หรือ เก้าจุดห้า ยู เอส แล้วก็ถ้าจะวัดเซนติเมตรเนี่ยประมาณ ยี่สิบหกจุดห้า นะครับ ไซส์ สี่สิบสอง ยูโรนะครับ เป็นไซส์มาตรฐานนะครับของ ADIDAS อยู่แล้ว ส่วนราคาของคู่นี้นะครับผมราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ของแท้ของใหม่มือหนึ่งแน่นอนนะครับผม ราคาป้ายตัวนี้ประมาณเอ่อ สามพัน ประมาณ สามพัน กว่าบาทเลย แต่ร้านเราขายเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ของ Penguin Mobile ด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าสนใจสินค้าชิ้นไหนก็สามารถทักมาได้ที่เพจ Penguin Mobile หรือ Line Official at Penguin Mobile นะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ